Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity?
อยู่คนเดียวไอ้นี่
เอาได้อยู่พี่
ใช่เหรอไอ้เนทอยู่คนเดียว
ก็เมื่อกี้คุยกับแอดมินแล้วไงว่าขออยู่คนเดียว
เดี๋ยววะ
กูอยู่กับพี่เต้ยพี่เต้ยเบสไปเลยพี่เต้ย
โอเค10,000เลยนะเบส10,000นะ
เวท10,000เวท10,000เออ
ไม่มีตังค์เบส
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ คือไอเนทแม่งน่าสงสารนะฮะ
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกับพวกกับผมฟิงเราเช่นเคยฮะแล้ววันนี้โอ้โห เป็นด่านเดอร์บี้ครับผมที่แบบขับโคตรซอกแซกกว่าจะชนกันได้ที่เหนื่อยมากโอเคฮะวันนี้เราจะมาชนกันเบียดกันให้ร่วงนะครับผมโอ้โหดู
อยู่กับด่านเฟอร์บี้ใช่ไหมพี่เฟอร์บี้
กันให้ร่วง
ด่านเฟอร์บี้ใช่ไหมพี่เต้ย
ไปไปไป
เฟอร์บี้เฟอร์บี้ ไม่คิดไม่ใช่คิดว่าจะชนกันเอง
อะไรวะเฟอร์บี้ตัวนั้นดีกว่า
โอ้โห โอ้ยไปยาก
สตาร์ทอะไรเลย
อย่ามานะ
เออเออ
โอ้โหประตูรถตีตาย
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ตกแล้วรีบฆ่าตัวตายนะตกแล้วโดดลงเลยนะ
ไอเดสไอเดสไปไหนไอเดสไอเดสไอเดสไอสัตว์
เล่น
ใครรู้ตัวว่าตกโดดลงเลย
ที่คือผมแม่งเก่งอ่ะ
เล่นนี่เล่นนี่เล่น
คิดถึงพี่เต้ยไง
เอา
แต่ตามมาเลย
เล่นใครเล่นใคร
ใจเย็น
ให้เล่นอีกอ่ะ
อู้เชื่อจะล่วงอ่ะ
เล่นไก่ มึงจะเล่นไก่
เกม
เอ๊ะโอเคเนี่ย
มึงจะเล่นทำไม
ฉันลวง
แม่งด่านแม่งขับยากจริงๆนะผมว่าแม่งเป็นด่านที่แบบว่าโซเละโซกา
แล้วใครเนี่ยแล้วไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยโอ๊ต
เดี๋ยวมันรอจังหวะเผยอยู่น่ะเขาไม่ได้เปรียบน่ะ
เอาเลยไปเลยไปเลยเชื่อกูพี่ออฟ
อันน่ะไม่ยึกยักน้องเมย์อยู่ไหนวะ
ไม่เว้ย
อยู่ข้างล่าง
โอ๊ตไปตั้งเออ
หลังข้างตายทำไม
โอ๊ตไปตั้งนั่นแหละ
ตายเลย
รอเวลาหมด
โอ๊ตเลี้ยวเลยโอ๊ต
ขับรถเลยรอเวลาหมด
อาจจะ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 
เรียบร้อยกูบอกเลย
ไปตู่ชนเลยเออ
โอ้ชิต
ไม่เป็นวับวับขึ้นมาเมื่อกี้เห็นแวบ
เบิร์ดโอ๊ตมึงช่วยชนหน่อยดิโอ๊ต
ช่วย
คือมึงแม่งโคตรถ่วงเลยเฮียเร็วๆมึงเนี่ยพอกูล่วงเนี่ยพอกูล่วงมึงต้องวิ่งไปชนเขาแล้วเว้ยจริงๆอ่ะ
มึงวางแผนผิดอ่ะ
เอ้า
สองคนมันวางแผนได้เว้ย
เออเอาเลยเลยก่อนเอาเลยเอาเลย
ถอยหลังจะไม่ทันเลยว่ะ เอาไปห้ามเลี้ยวซ้ายเอางี้ดีกว่าคือกดห้ามเข้าช่องห้ามเข้าบล็อกใหญ่ห้ามเข้าบล็อกใหญ่
เอาเลยเอาเลย
บล็อกไหนวะ
ไอ้สีส้มมาห้ามเข้าสีส้มบล็อกสีส้มอ่ะ
เออโอ้ยเดี๋ยวนี้มึงตัดสินใจจะเล่น
เดี๋ยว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  นี่เกมชนกันไม่ใช่ไปเกมแข่งยูเทิร์นชิบหาย นี่มันไล่ยูเทิร์นรถไอ้สัตว์
เอาเลยเนี่ยบวกแล้ว
นี่แหละนี่แหละต้องบอกแล้วร่างกายอย่าปะทะ เออ สุดยอด
สีฟ้าชนะ
ไม่คือผมบอกแล้วคือลูกน้องผมอะคือเป็นลูกน้องที่เก่ง ทีมงานผมเนี่ยเป็นทีมงานคุณภาพใช่ไหมโอ๊ต เนี่ย
มึงอยู่กับไอ้เคนระวังไอ้โอ๊ตไอ้สัตว์คนที่พูดเยอะส่วนใหญ่แล้วแพ้
เอ้ยผมเอ้ยเมื่อกี้ผมเก็บไปกี่ตัวผมเก็บไป4ตัวหรือเปล่าวะ3ตัว2 3ตัวเนี่ยจำไม่ได้
สงสัยไอ้เนสไอ้สัตว์อยู่ตัวเดียว
มึงเก็บใครไอ้สัตว์กูฆ่าตัวตายกับพี่เตย
อี ฆ่าตัวตาย แบบกูกล้ากูตายกับพี่ตายไม่ใช่เราผมเนี่ยเป็นคนยิงไอ้ไม่ใช่เป็นคนยิงผมเนี่ยเป็นคนชนเนี่ยผมมีหลักฐาน อย่ามาโกหกอย่างนี้
แบงค์ที่มันขับรถล่วงไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นแบงค์
กูเห็นว่าแม่งถอยหลังยาว
ไม่ คือผมชนไงผมชนผมเก่ง แต่ตาเนี่ยกูจะเก่งหรือเปล่าไม่รู้
ใส่ตัวเองอย่างเดียว
เฮ้ยอย่าให้
พีเตอร์ออกก่อนได้เปรียบออกก่อนได้เปรียบไปเลยพี่
อย่าเปรียบเลยสัตว์
เชื่อผม
เราดูกันสองคนก่อนจะเล่นกันยังไง
ไม่เราไอ้กฎคือห้ามอยู่ในนี้ไงพี่เราต้องออกไปข้างนอก
ห้ามอยู่นี่ถ้าอยู่ปุ๊บ คือปรับฟาวปรับแพ้
โอ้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 
แต่ผมเก็บได้หนึ่งอย่างไรเห็นไหมผมบอกผมใช้วิชาดูด
แบงค์ดักหน้าดิแบงค์รถหน้าดักไอ้เน็ต
บิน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 
เอ้ย ตกไปแล้ว
ตายไงเนี่ย
พี่เต้ยเป็นไรพี่
ไอโอ๊ตมึงเอาเหรอ
เจ้าเว้ยอยู่คนเดียวไม่พอมาร่วมมือกันอีกชนเลย
ดูพี่ดิ
อย่าเพิ่งเอาไอ้เน็ตจอดไอ้เน็ตเอาไอ้เน็ตจอด
ไม่ทันแล้ว
เอาไม่ตาย
ไอเนทมึงอยู่อย่างนั้นมึงฟาวนะมึงไม่กล้าออกมา
ออกแล้วเนี่ย
ห้ามถอยห้ามถอยเข้าไปห้ามถอยเข้าไป
ต้องโดดลงจากรถตอนที่ว่าหนูกำลังตกจากอวกาศ
อะไรพี่แบงค์
ตกเล็กตกเก่า
แบงค์ก็ค่อยแล้วเอาหน้าไปแย่มันเล่น
ได้เห็นได้
โอ๊ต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 ใจเย็นเดี๋ยวมันพุ่งทะลุไปชนมึง
โอ้ย
อย่าบินนะบินแล้วเสียนะที่ลองแล้วอย่าบิน
โอ๊ตมึงชนรถสีเขียวให้ร่วงไปเลยชนรถสีเขียวให้ร่วงไปเลย เออเนี่ยแหละไม่ได้แดกแล้วไอ้เอ้ย
ถอยหลังหักขวาหักซ้ายไปอ่ะนั่นหลังหักซ้ายไปนั่นแหละ
ไอเนทไป
นั่นแหละแล้วถอยหลังไป
มึงถอยหลังให้กูขับไปที่อื่นหน่อย
นั่นแหละได้แล้วได้แล้วไปตั้งหลักหันตูดให้มันอย่าหันตูดให้แดด
อ้าวชนะแล้วเหรอ
แต่น้องแบงค์
ลุมแม่ง ลุมพี่แบงค์แม่ง
น้องแบงค์อยู่ไหนอ่ะ
Come on
อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น มึงนำไปเลยมึงนำไปเลยมึงนำไปเลย
ตัวแทนครับผมตัวแทนจากภูมิภาค
เข้าไม่ได้ มุมดีที่หมายอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้เอาไว้
แบงค์เดี๋ยวยาวก็แตกหรอก
แต่กูหาทางออกไปไม่ได้
อะไรวนไปวนมาเนี่ย
ไปสอยตู้เลยแบงค์
โอ้ลิชิตโอ้ลิชิตโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตชนชนชนอีกชนอีกชนอีก ชนอีกชนอีกชนอีกชนเออดีกันดีกันดีกันไอ้ชนยังชนกูลงไปด้วยเออไอโอ๊ตมึงชนกูลงไปด้วยทำไมแต่จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยกูล่วงเลย
เอ้า
เออไอ้เหี้ยโอ๊ตกูบอกให้ชนเขาล่วงไม่ใช่ให้ชนกูไปด้วย
พี่เพย์
ก่อนเดี๋ยวกูอยู่คนเดียว
ฮะ
กับน้องเมย์มา
โอ้ถ้างั้นเอ้ยทุกคนมาลุมชนพี่แบงค์ได้เลยเดี๋ยวผมปล่อยทางให้
เล่นไอ้สัตว์อยู่ที่
เรารักสันโดษเรารักสันโดษ
แบงค์
ไม่ได้ตามเกมต้อง
จอดให้เลยไม่ต้องห่วง
แขนมีความแขนส่วนตัวแล้ว
ไปตอนนี้กูอยู่กับออฟนะสลับ
ลาลา
ไปเกม
เลเล
ไอ้เนทมึงเอาเหรอ
เอ้ยเขาไม่เอาที่เดิมอ่ะเขาไม่เอาที่เดิม
ไอ้เหี้ยมาหาถึงที่เลย
ดีเคมานี่
เหี้ยไอ้แบงค์แม่งไอ้เคนแม่งรอต่อ
ไอ้เคนมึงจะทำไม
โอ๊ต เหงาไม่เล่า
ไม่เหงา เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันวงกดอะไรกันเนี่ยไอ้เคนมึงคนเดียว
ไอ้เหี้ยเอาใครดีในตัดหน้า
ตั้มโบตั้มเบะตั้มโบตั้มเบะตั้มโบตั้มเบะตั้มโบเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมาไอ้เหี้ยคือแบบว่าไอ้เหี้ยแบบไอ้
ไม่อยู่แล้วข้างล่าง
ไม่ฟังนะคือแบบใครล่วงแล้วมาเนี่ยก็คือต้องกระโดดลงรถเลยนะครับผมมันเป็นกฎพี่คือใครล่วงแล้วกระโดดลงรถเลยนะฮะ
หมดเวลา
พี่ทำไมรถไม่ไป
พี่แบงค์ดีผมไม่เบ็ด
พี่ทำไมรถพี่ขับไม่ออก
พี่แบงค์แม่งแบบว่าคือตายอ่ะตายแล้วตายเลย
ทำไมมึงไม่อยู่มันนาน
ผมโดนพี่ออฟชนปิวเลยเหี้ย
ขึ้นแล้ว
ไอ้พีเตอร์มีการเนียนเกิดขึ้น
เออพี่เต้ยมีการเนียนเกิดขึ้นว่ะพี่เต้ยกับไอพี่เต้ยกำลังต่อย
ขับรถไปชนถังระเบิด
ใช่ขับรถไปชนถังระเบิดเลยไม่งั้นมันผิดพลาด
รถชนแล้วมันไม่ระเบิดอ่ะ
ชนต้อง
มันต่อข้างล่างได้เนี่ย
ไม่พี่ต้องชนแรงๆพี่ชนแรงๆอ่ะ
มาแล้ว
มาได้ไอ้เหี้ยเต้ยแม่งหวาไป
เออจู่ๆก็ว่าเนี่ยพี่ออฟถ้าพี่ออฟแพ้พี่เมย์นะโอ้พี่ออฟแม่งกากสัตว์
เฮ้ยต่อไปเนี้ยตกตรงมาข้างล่างไม่ต้องฆ่าตัวตายก็ได้นะเพราะว่ามันมีให้เล่นต่อข้างล่างมันมีระเบิดให้ปลาใส่กันอยู่มาเล่นข้างล่างต่อได้เลย
ไม่เอาไงเนี่ย
ชี้ใครอ่ะใครจอดเลยนะ
จ้านะ
มา
พี่เมย์อยู่ตรงนั้นไม่รอดนะอยู่ในลึกๆดีกว่า
ผมได้พี่ออฟผมเคยชวนเน็ตล่วงและท่าแบบนี้แหละ
ดี เอ้ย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 นั่นนืนลวง
ไปแล้ว
พี่อ๊อฟตานี้ฟุกเฉยๆนะพี่อ๊อฟ
ตอนแรกกูจะล่อยโอ๊ตกูนึกว่าเมย์รถไฟไหม้ตายแล้ว
ใช่ พี่เมย์แม่งรถไฟไหม้แล้ว
คือแบบตาเดียวจบแพ้เลยอะไร
ไอ้กวยตาหนึ่งตาหนึ่งมันค้างคา
เอาอีกสักกี่ตาอีกสัก10ตาไปเลยไป20ตาไอ้30ไปเลยไอ้50ไปเลย
โอ้โหดูท่ากูน่ารัก
อะไรเนี่ย
คือน่าสงสารเขานะครับ
โอเค
คนเดียว
ตอนนี้มีฝนตกด้วย
เหี้ยเฮ้ย
กูขับพิวๆไม่ได้แล้ว
ขับดีๆแล้ว
อันนี้ต้องขับผมเพิ่มความ
คือแค่ธรรมดาก็รู้สึกไอ้นี่อยู่
ดูมีความหนาวขึ้นมาทันทีนะ
กูรำคาญหมดมากไอ้เหี้ยล้อฟรี
โอ้ดูล้อฟรีอ่ะ เพิ่มความฮา
ฟรีก็ดีพี่
เข้าไป
มันจะลื่นไหมเนี่ย
เฮ้ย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 
ว่าไงนายน้องรัก
โอ้โหอย่างดิฟคิงอ่ะ
กูดิฟเอ้ยโคตรดิฟอ่ะ
เอาเลยออส
อ้าว
อย่าเพิ่งชนไอ้สัตว์เลยน้องเมย์กู
เราจะล่วงไปด้วยกัน
โดดไปไหนเนี่ยโอ้ตายละข้างล่างมีเล่นต่อน้องเมย์
เอาเหรอ
ข้างล่างมีระเบิดเล่นต่อ
โดดแล้ว
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เคนเนี่ยตามกูสิไอ้สัตว์
โอ้
เมื่อกี้ผมนึกว่ามันเป็น
เมย์ทำเหี้ยแล้ว
ไอ้ลงข้างล่างมีระเบิดให้เล่นต่อนะจ๊ะ
อ้าวไม่รู้เรื่องเลย
ขอไปชีพดีกว่าเมื่อกี้
เมย์มันผีชีพแล้วดันกูลงมาด้วยประเด็น
พี่เอาทำ
มาให้ลงมาข้างล่างเร็ว
เนี่ยแหละจุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เหมือนพี่เบนเขาอยู่
เนทมาเนทเนท
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เดี๋ยวไอ้เคนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ยุทธศาสตร์ไงจุดยุทธศาสตร์ไง
ไม่มีระเบิดอ่ะ
ไอ้สัตว์กูมีระเบิด
แล้วใครอยู่ข้างบน
ตัวเองไอ้สัตว์เป็นไง รถแม่งปีนเลยใจไม่ออกเลย
ไปพุ่งไป
Come on baby
ไปพุ่งไปชนเลย
ที่ชนแม่ง
ไปไปนั่นนั่นลูกไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ดันแล้วดูออฟดีดูออฟนี่ออฟแม่งใจเย็น
ล็อกปีอยู่กูอยู่ตรงจุดกลาง
น้องเมย์แม่งสละพีชีพมาหากูเลยอยู่ได้แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วไอ้สองตัวนึงนั่งอยู่ซ้ายอยู่ขวา
เลือกเลยพี่เลือกเลยพี่ว่าจะสู้กับใคร
มึงกับสู้ก่อนเลยเดี๋ยวไปแจก
ไม่คือพี่ต้องเลือกพี่ตอนนี้มันมี2ทีมพี่ต้องเลือกว่าพี่อยากสู้กับใคร
ไปเอาโอ๊ตไปแต่เกมมันแพ้ภัยตัวเองมึงเชื่อเลยเดี๋ยวเกมมันตกเองเชื่อ ไอ้เกมแพ้ภัยตัวเองนะ เอาโอ๊ตเลย
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่าว่าอย่างนั้น
พอเดี๋ยวเกมก็แพ้ภัยตัวเอง
1 2
ขวาไป
โลเกอร์
กระโดดข้ามเว้ยแต่เราไม่โดดข้ามให้มันเป็นเล่นของมันสองคนกัน เนี่ยเคนไม่เอานะโอ้ยใกล้ขนาดนี้ยังไม่เอากันอีกก็เธอตายแล้วสาวรอดไปให้น่ะ เอาหักซ้ายไปข้างหน้าหักซ้ายรอเลย หามันพี่นะ
ตั้ง
ใกล้ๆใกล้ๆมัน
คือมึงขับมากูพร้อมชนเลยไอ้สัตว์ กูพร้อมบุกทะลวงไอ้เหี้ยมึงมาเลย
ไปอย่าถอยหลังมา
เนี่ยแหละ
แค่ว่าเวลาหมดก็จบไป
นี่แหละมันต้องมีใครมาหากูสักคนหนึ่งอะ
หยุดตกพวกเมื่อกี้ไม่ชนกันสักทีอะ
<laughs>
โดนล้อม มันระวังด้านหลัง
มึงคิดว่ารถติดก็รอแยกยังไงเหี้ย
ผมบอกเลยอะแต่ผมปล่อยคีย์บอร์ดไอ้เหี้ยไม่มีใครมาผมก็ปล่อยคีย์บอร์ดไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ต้องไล่เคนไปอ้อมแล้วชนแม่งเลยไป
อ้อมยังไงพี่
แต่รถติดเหรอ
อ้อมมาพี่อ้อมก็ไปชนผมร่วงอย่างเงี้ย
มึงจะเข้าไปดิเดี๋ยว
แม่งกูเนี่ยลงจากรถอะปีนไปหาไอ้เคนแล้วเนี่ย
เอาไม่ทำ
ลงจากรถเนี่ยเอาแล้วปีนไปดึงไอ้เคนแม่งเลยแบบ
ไม่ได้ปีนไม่ได้ <laughs> มาปีนมาพร้อมปีนมาพร้อมถอยชนพร้อมถอยชนแบบฉับพลัน พร้อม
ไอ้เหี้ยนี่
ไอเอาอะเอา
ขี่ไปขี่มาขับล่วงลงเองซะล่ะ
ไอออฟไอโอ๊ตจัดล้อเสียบเขาเราบอกล้อเสียบไปละ
ตุ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้ยโดนเอาอะ ไอ้เหี้ยสองทางให้มึงเลือกอะโอ๊ต มีสองทางให้มึงเลือกไอ้สัส
กูอยู่
กูมีสองทางให้มึงเลือกมึงจะเอาอะไรมึงเอาเลยมึงเลือกเลย
โอ๊ตมึงลงไปจ้วยเคนมามึงโดนลงมาหนึ่งเลยให้ออฟไปต่อให้
จะเอาตูดไปชนผมร่วง
เดี๋ยว
ยางแตกแล้วไงไปแล้ว
เออยางแตกแล้วเนี่ย
ยางแตกเลยฉันแล้วมึงขับก็ได้ไหมเนี่ย
ได้นี่ไง <laughs> ยังถอยได้อยู่
ไอ้เดี๋ยวกูไปสั่งข้าวมันไก่หน้าปากซอย
เออ
ที่ไหนที่ไหน
เลยไม่ได้
มันเรื่องมีคนเปิดก็คงไม่จบ
ไป
ไปไปไปโอ๊ตไป
ห้ามลงรถห้ามลงรถมันจะโกงเกินไปห้ามลงรถ
เนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะได้ชนเดี๋ยวได้สัตว์เนี่ย เยี่ยต่างคนต่างแบบว่านี่ไงเอาอะ
เออ
เอาเลยเคนไอ้สัตว์เคนไปเลย
ไอ้เคน
โอ้ไปหลังโอ้ไปหลัง
ไอ้เหี้ย
เวกูเวกูเวตื้อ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  ตื้อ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  เวกูเวกูเวตื้อตื้อตื้อ
ทำไมอยู่ดีมันสลับตำแหน่งกันได้วะ
กูไม่ได้เลย
จะทำอะไรทำไมถึงทำอย่างนั้น
สักทีเถอะ หิวข้าวแล้ว
ไม่ถ้าไม่ชนกันเองก็ลงกันเองเลย
เออเกิดอะไรขึ้น
มึงลงไปดูกันข้างล่างไหมแต่ไปหยิบระเบิดมาคนละลูกปาใส่กัน ไอ้นี่เลย
ถ้ามันคุณไปตรงนี้จะเป็นไงวะ
ก็ลองดิ
มันต้องขับเร็วๆขับเร็วๆมันจะ
ขับไปเร็วพ่อมึงขับไปเร็วก็ลงหลุมดิสัตว์
ไปฝั่งนู้นนะถ้าขับ
ลงหลุมตัวไรมอนเลยอ่ะ
จบแม
ผมลองทำแล้ว
เคนตุ๋ยเลยเคนตุ๋ยเลย
ไม่
ถ้าใครฆ่าได้เยอะกว่าก็ชนะ
เขาถอยหลังชนผมได้
มึงก็หลบดิสัตว์มึงเร็วกว่า แหละไปโชว์ความเซียนให้เขาเห็นว่าแก๊งเราไม่ใช่ธรรมดา
ไอ้ที่อยู่ใกล้ๆแค่นี้จัดลงมาต่อยกันเลยดีกว่าไหมเนี่ยนะแต่ไม่เอานะอย่าลงนะอย่าลง
ตุดไปล่อหน่อยดิตุดไปล่อมันหน่อย
<laughs>
ยาง
นี่รอฝนตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะล่วงเองแล้ว
คนไม่มียางไอสัตว์เคยฟังเพลงไหม คนไม่มียางเลยต้องเดินต่อไป
กูอันนี้ก็
สักทีเถอะไม่จบสักทีอะวันนี้
เออ ดันไปดันไปเออ ออฟดันต่อดิยังอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้กำลังสวยเนี่ยมันทรงตัวไม่ได้นะเอาเลยมันทรงตัวไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
เนี่ย
อ๋อ
60 second
ไอ้เหี้ยรถไฟไหม้รถไฟไหม้ รถไฟไหม้ รถไฟไหม้ รถไฟไหม้รถไฟไหม้ ไอ้สัตว์
เปลี่ยนรถไอ้เคน
ไม่ร่วงเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดหรอกไฟจะลุกโชนกว่านี้ถ้าจะระเบิดอ่ะไปดันให้มันร่วงเลยออฟมันเกะกะดันรถมันให้ร่วงไปเลย
เหรอ
โอ้ได้รถใหม่แล้ว
ต้องเล่น speed พี่จะเกิดจะข้าม
ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้หน้าแตก
กู burn จนรถไฟไหม้ไอ้สัตว์
แตกก็ร่วง
อย่า burn เยอะไอ้เหี้ย
มันข้ามได้อยู่ถอยไปแค่นั้นอ่ะ
ฝนมันตกไม่ช่วยอะไรเลย
ข้ามได้ข้ามได้
20 second left
ชนชนไอ้เคนชนชน
20 วิ
7 วิ 17 วิดันเลย
นั่นแหละชนไปชนไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งโดนนะออฟมันมีข้างล่างต่อ
ก็คนไม่จำเป็นเลยต้องชนะต่อไป
มันหมดเวลา
เวลาจะเป็นไงถ้าสอง
I'm winner
ชนะเหมือนกัน
winner
เอาผมแพ้อ่ะ
คนนั้นก็ winner เหรอ
winner
เอาผมแพ้
winner
เอาแล้วทำไมแพ้อ่ะ
อะไรรถสีฟ้ากูอ่ะ
หรอ
ไอ้เคนแพ้เหรอ
เออ
ว้ายชนะเฉยเลย
ไม่ชนะเฉย
ไม่แต่ผมก็ยังคิดอยู่ในใจว่าผมอ่ะเป็นฝ่ายชนะ ผมคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว ผมเป็นฝ่ายชนะ ผมรู้อยู่ ผมรู้กับตัวผมเก่ง ผมเก่งไง
เพอเจอร์ เพอเจอร์มันจะแพ้ตลอดเลย
ไม่ผมชนะถูกไหมถูกไหมผมชนะคือพี่พวกพี่ร่วมมาแล้วคือผมคือ the winner อ่ะพี่ Play of the game อ่ะ KennerX อ่ะ Play of the game มันบั๊กเฉย
เป็น
เอาอีกรอบเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
ในรอบสุดท้ายแล้ว
คือใช่ไหมพี่แบงค์คือทีมเราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมแต่แค่เวลาหมดก่อน
บอกแล้วว่าพี่เชื่อในตัวเอง
ถึงว่าทำไมเชื่อแม่งแพ้เลยเนี่ย พี่เชื่อในตัวผมเนี่ยแพ้เลย
ฝนแม่งยังไม่หยุดตกเลยเชื่อ
เฮ้ย
โอ้มันดิฟได้
ไอ้เหี้ยรถกันสีส้มโคตรแรง
เดี๋ยวพี่เมย์กินนม
แม่งพุ่งนี้ชิบหายเลย
กินนมอะไรกัน
โอ๊ยโอ๊ย
น้องเมย์
พี่เมย์เดี๋ยวพี่เมย์
พี่ผมล่วงก่อนอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ
ไอ้เหี้ยโอ๊ตอย่างเซ็งอ่ะ DNF เป็นด้วย
เคนอย่าทำอย่างนี้เลย
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม
ลงมาข้างล่าง
พี่เต้ยไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อยู่
เอ้ย cover หลังหน่อย cover หลังหน่อย
รถมันลื่นอ่ะ
จำเป็น
ก็ต้องกินผัดไทย
ระเบิดตุ้ม
อะไรเคน
เอาใครล่วงลงมาด้วยอ่ะ
กูหนีมึงแล้ว
เป็นก็คงต้องแดก
จะหนีไปไหน
อะไรเคน เอาเหรอ
แอะ
เอาไอ้น้องเอา
เต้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 ไม่แบง motherfucker
ไอ้แบ๊ก
ไม่แบง
มา
ว่าจะมองหลังเลยพี่ออฟลืมงู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโหพี่แบงค์
เอาระเบิดไปจัดการมัน
โหพี่แบงค์แม่ง noob shit ว่ะพี่โหไม่น่าเลยอะ
อย่าดิลงมาไอ้นี่กันดีกว่าอย่าชน
โหพี่แบงค์
มาต่อยกูดีกว่ามาต่อยกูข้าง
จบแล้ว
ระเบิดก็ไม่จะต่อยกันทำไม
กินหนมกูจะกินหนมหาย
ไอ้เชี่ยเหมือนเล่นคนเดียวไอ้สัส
วิหนึ่งไป
โอ้ยรถตกรถตกรถตกเอ้ยตกแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
ชนะ
ไม่คือเหมือนผมเล่นคนเดียวอ่ะเดี๋ยวดูพี่แบงค์ดิไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ
โหดไอ้สัส
เหนื่อยแล้วเกินพันนี้เจอกันใหม่พันหน้า
เออ
บ๊ายบายจากบานแจ้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
In this life.